ที่คือท่าเรือที่พัทยานะครับ ท่าเรือที่พัทยา ตรงนี้คือท่าเรือจะไปเกาะล้าน คนเยอะมากนะครับ วันนี้คือวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่น่าจะเป็นอาทิตย์ที่ 29 คนมากๆ คนเยอะมากเลย คนหลายแท้ๆ คนหลาย คนหลายแท้ๆ ເຮົາຖືກທ່າເຮືອໝາຍເລກ 3 ທ່າເຮືອທີ 3 ເນາະ ຫັ້ນນະ ປ້າ ຄົນຫຼາຍແທ້. ທ່າເຮືອເລກ 3 ຄົນຫຼາຍ ຈະໄດ້ທ່ານະ. ຮະ? ບໍ່ ເຮືອດຽວກັນນີ້ເນາະ.
ชื่ออะไรเราอะ เอาแขกมาครบยัง 13 หรือ 15 แล้วอีกสองคนอะ สองคนหนูไม่รู้ค่ะพี่จ๋า ผมมาแค่ 13 พี่
เดี๋ยวเราค่อยลงมาขี่เงิน
บอกว่านี่คือ